สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับเป็นความเคลื่อนไหวของนายแพทย์เหรียญทองแน่นหนา หรือว่าคุณหมอเหรียญทองผู้อำนวยการโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะ ได้เขียนข้อมูลเอาไว้บน Facebook นะครับเมื่อวันที่ 15 ตุลาคม 2564 มีรายละเอียดดังต่อไปนี้ มีคำถามว่าโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะคิดค่าบริการฉีดวัคซีนโควิด 50 บาทต่อคนแล้วจะได้กำไรอะไรยิ่งถ้ามีคนมารับบริการฉีดน้อยกว่า 1,500 คนต่อวันแล้วโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะจะขาดทุนเสียด้วยซ้ำเพราะต้องระดมสรรพกำลังเตรียมการมากมีค่าใช้จ่ายสูงคำตอบคือขาดทุนคือกำไรกำไรที่ได้มีดังต่อไปนี้ครับ 1. ส่วนรวมได้รับการสร้างภูมิคุ้มกันสังคมมีความปลอดภัยจากโรคระบาดประเทศเดินหน้าขับเคลื่อนเศรษฐกิจต่อไปได้เศรษฐกิจดีขึ้นเมื่อไหร่คนในชาติก็จะมีกำลังซื้อคนในชาติส่วนหนึ่งก็จะกลับมาใช้บริการกับโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะ โรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะก็จะมีรายได้เพิ่มขึ้นและมีกำไรในที่สุด โรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะจะไม่จำเป็นต้องมีกำไรในทุกรายการที่ให้บริการขาดทุนรายการนี้แต่ไปกำไรที่อีกรายการโน้นถัวไปมาก็อยู่รอดได้แล้วมีกำไรหากรู้จักคำว่าพอ 2. 50 บาทต่อคนหากมีผู้มารับการฉีดวัคซีนวันละ 1,500 คนก็เสมอทุนค่าจ้างบุคลากรค่าเวชภัณฑ์อุปกรณ์เครื่องมือแต่ถ้ามีคนมารับบริการฉีดวัคซีนน้อยกว่า 1,500 คนก็จะขาดทุนแต่ถ้าคิดว่าการขาดทุนที่เกิดขึ้นนั้นเป็นการโฆษณาประชาสัมพันธ์โรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะแล้วก็ถือว่าเป็นการโฆษณาที่ราคาถูกมากที่สำคัญยิ่งในสถานการณ์โรคระบาดเช่นนี้โรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะไม่มีวัตถุประสงค์แสวงกำไรจากวัคซีนที่เป็นความจำเป็นของประชาชน50 บาทวันนี้สามารถช่วยประชาชนที่กำลังเดือดร้อนจากวิกฤตเศรษฐกิจโรคระบาดได้มากนะครับ 3. อื่นๆไม่ขออธิบายเพราะจะยาวเกินไปเอาเป็นว่าโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะต้องการมีส่วนร่วมรับผิดชอบสังคมในสถานการณ์โรคระบาดก็แล้วกัน พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ทรงสอนไว้หลายต่อหลายอย่างไม่ว่าขาดทุนคือกำไรหรือการทำเพื่อส่วนรวมคือการทำเพื่อให้ตัวเราเองมีส่วนรวมได้พึ่งพา มันได้มีส่วนร่วมที่ได้พึ่งพาอาศัยเป็นต้นการคิดค่าบริการฉีดวัคซีนโควิด50 บาทต่อคนโดยโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะนั้นดำเนินการมาตั้งแต่เริ่มฉีดวัคซีนโควิดแล้วไม่ใช่เพิ่งเริ่มนะครับและการฉีดวัคซีน50 บาทต่อคนก็ดำเนินการอย่างมีคุณภาพมาตรฐานเพียงแต่อาจจะไม่สะดวกสบายสวยหรูเพราะมีผู้มารับบริการเป็นจำนวนมากโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะให้บริการฉีดวัคซีนทุกวันไม่มีวันหยุดครับพลตรีเหรียญทองแน่นหนา ผู้อำนวยการโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะ 15 ตุลา 64 เวลา 8:53 นาทีนี่เป็นคำชี้แจงนะครับที่คุณหมอเหรียญทองนั้นได้ชี้แจงว่าได้อะไรจากการให้บริการฉีดวัคซีนโควิด -19 เพียง 50 บาท ขาดทุนคือกำไร และผมก็เชื่อเช่นอย่างที่คุณหมอว่านะครับว่าผู้ที่ไปรับบริการที่โรงพยาบาล มงกุฎวัฒนะ หลังจากนี้ถ้าเจ็บไข้ได้ป่วยจำเป็นที่จะต้องหาหมอก็คงจะต้องกลับไปที่โรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะเพื่อใช้บริการกับคุณหมอเหรียญทองอีกครั้งหนึ่งอย่างแน่นอนครับ